Bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno
ล้วนรักขาวน้ำเงิน สิ่งใดที่จะงามเกินนั้นไม่มี สีน้ำเงินหมายถึงศักดิ์อันสูงส่ง ที่ยืนยงแน่นหนักรักศักดิ์ศรี ทั้งสีขาวคือคำประจำฤดี ขาวดังจิตน้องพี่ร่วมสีกัน รักพระพรหมสัญลักษณ์รักบูชา ที่ยืนยง
ท่านดร.กมลทิพย์ ใจเที่ยง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพรหมสาคร ดิฉันนางสาววีรฐา จารุเสรณี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพรหมสาคร ในนามคณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนผู้มีเกียรติและนักเรียน ซึ่งพร้อมกัน ณ ที่นี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพรหมสาครเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรแก่นักเรียนระดับประถมวัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมอบประกาศนียบัตร
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรประกาศนียบัตรของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปฐมวัย ระดับชั้นในแต่ละช่วงวัยช่วงชั้นของนักเรียนนะครับ อันนี้เป็นการพัฒนาการเรียนของนักเรียนไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ นักเรียนระดับชั้นป.6 นะครับ ก็จะได้ก้าวต่อไปสู่โรงเรียนมัธยมนะครับ แล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ก็จะได้ก้าวต่อไปสู่ในระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไปอีกนะครับ
คณะครูและผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรที่ให้แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาทั้งระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ของโรงเรียนวัดพรหมสาคร ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้
สีน้ำเงินหมายถึงศักดิ์อันสูงส่ง ที่ยืนยงแน่นหนักรักศักดิ์ศรี ทั้งสีขาวคือคำประจำฤดี ขาวดังจิตน้องพี่ร่วมสีกัน